นี่ก็คือกรณีปรึกษาหารือนะครับลองทำดูครับ เรามาดู เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ไฟไม่เข้านะครับที่แรกไฟเข้าอยู่แล้วทีนี้ ทำการ เปลี่ยนไดโอดแล้วไฟไม่เข้า มาดูกัน ชาร์จ ไม่ระเบิดเถิดเทิงแล้วนะ
ลองดูสิ
เอา ยังไงพี่ ไหนวะ
ไฟเข้าเลยนะ
เอาปรับตามที่พี่ต้องหมุนยังไงวะเนี่ยเอานะเฮ้ยเอ้ยขึ้นมาแล้วเว้ยเฮ้ย
โอเคโอ้ย
เฮ้ยขึ้นมาแล้วเว้ยเฮ้ย
กลัวช่างเนาะ
มันใช่แล้วใช่ไหมนี่
ใช่แล้ว
ใช่แล้วเดี๋ยวอธิบาย
โอ้
FC ฟังก่อน
ครับ น่าจะสายไฟ
นั่นแหละพี่ก็แก้ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละกันนะ
สายดำนี่หรือเปล่าพี่
ผมว่ามันเป็นที่
ที่ตัวปลั๊กนี่หรือเปล่า
ตัวปลั๊กมันแหละพี่อาจจะต้องตัดต่อปลั๊กก็แล้วว่ากันไปนะตรงนั้นพิจารณาเอา
โอเคแต่ตัวนี้คือไม่เกี่ยวแล้วเนาะ
ไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้ใช้งานได้เดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อน FC ฟังก่อนคลิปที่แรกที่อัดไปมันหายไป
นี่คือช่างวิทย์ของแท้นะครับ
ไดโอดตัวนี้นะ ไดโอดตัวนี้นะเพื่อน FC นะ มันเป็นไดโอดขาดมันใช้ไม่ได้ พอดีไดโอดตัวนี้กับไดโอดตัวนี้เนี่ย มันหมุนอักษรมันคนละอันกันนะ ตัวนี้มันแคโทด แต่ว่าตัวเดิมมันเป็นแอโนดนะตัวนี้นะเนี่ยพอดีพี่แกเปลี่ยนไดโอดแล้วมันเอาไปคีบแบตมันแตกมันช็อตเลยไหมพี่
ใช่
มันช็อตเลยแล้วทีนี้ก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวต้องย้ายสายนะ ย้ายสายก็เลยต้องย้ายอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าเราติดตั้งไดโอด
ตัวนี้พี่ก็บอกให้เปลี่ยน
ตัวไหนทำแล้วเหรอ
ตัวนี้ ทำแล้ว
เห็นไหมนะครับก็ตัดสายแล้วก็ นะแต่ก่อนนี้สีเขียวก็ต่อกับเขียวนะครับเห็นไหมฮะ นี่เปลี่ยนไดโอดสลับข้างไดโอดมันตัวรูปทรงเหมือนกันนะแต่ว่ามัน สลับด้านกันเพียงแค่นั้นนะครับนี่อีกแบบหนึ่งนะที่ทำให้ช่างงงนะครับนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ใช้งานได้นะพี่เนาะนั่นแหละ
โอเคปกติ
เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับกว่าจะซ่อมได้นะครับเนี่ยเห็นไหม
ไม่ธรรมดา
ไม่ใช่ธรรมดานี่ก็เป็นที่ปลั๊กเนี่ยงงเลยเนี่ยนะครับนี่เล่าให้ฟังนะครับนี่ก็คือบูแบตเตอรี่แบบเยอะเลยนะครับนะโอเคพี่จบแล้วพี่ ดูคลิปไม่เห็นเข้าใจเลย เอ้ยจะเข้าใจได้ยังไงขนาดคนทำยังไม่เข้าใจ ไฟล์ต้นฉบับมันหายไปเพื่อนเสียงผมเปลี่ยนเลยเสียงหล่อแล้ว24โอ้ย24แล้วนะวันนี้นะ24เดือน9แล้ววันอาทิตย์ด้วย ปกติแล้ววันอาทิตย์ก็หยุด ผมยังทำงานเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง สืบเนื่องไป เครื่องชาร์จนะ มาปรึกษาผมมันพูดถึง มาปรึกษาว่าเอ้ย มันชาร์จไม่ได้ ผมก็เช็คแล้วนะครับว่าเป็นไดโอดเสื่อมนะครับไดโอดมันเสื่อม ใช้ไม่ได้ แล้วทีนี้ พี่ท่านก็กลับไปก็บอกว่ามันมีของเก่าอยู่ เป็นของเก่าไดโอดเป็นของเก่าอยู่ในเครื่องเก่า ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยถอดมาใส่เลยพี่ พี่ท่านก็ถอดมาใส่แหละพอถอดมาใส่แล้วไอ้พอคีบแบตเข้าไปมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยมัน ช็อตเลยนะครับ <laughs> ช็อตเลย ทีนี้ แล้วทีนี้มันซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือไฟไม่เข้าอีกนะครับ ผมก็เลยเดินไปดู มันช็อตก็คือ กรณีไดโอดมันผิดพลาด ไดโอดนะครับตามที่เพื่อนเห็นนะครับเป็นไดโอดตัวใหญ่แหละ มันจะเป็นรูปทรงไงวะ รูปทรงนี้เนาะ นี่เนาะ แต่ตอนนี้มันเป็นขันน็อตนะตอนนี้ก็เป็นขา ขา อันนี้ไดโอดนะเนี่ยอันนี้ไดโอดนะอันนี้ขันน็อตเด้อ ทีนี้นะครับ ไดโอดมันผิดพลาดตรงมันสลับกัน ว้าย มันจะป่วยแล้วเนี่ย มันสลับกันตรงเนี้ย ตัวเดิมเนี่ย ตัวนี้อันนี้คือไดโอดนะ ติดที่ซิงค์ระบายความร้อนนะฮะนี่ ซิงค์ใหญ่ๆที่เพื่อนเห็น เนี่ยทิศทางมันจะเป็นอย่างนี้ตัวเดิมนะครับ โอ้ขนาดเขียนยังไม่ตรงเลยเว้ย เนี่ยแบบนี้นะฮะ แล้วทีนี้ตัวใหม่ที่พี่ท่านอ่ะไปเอามาแทนเนี่ยเอามาจากเครื่องชาร์จเหมือนกันมันสลับกัน เป็นแบบนี้ ลูกศรเป็นอย่างนี้ไง เนี่ยมันสลับกัน นะครับ แล้วทีนี้ พอมันสลับกันแบบนี้นะเวลาเอาไปใช้งานเนี่ย มันแทนกันไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับทิศทางมัน คือตัวเดิมนะเป็นแบบนี้นะ มันไฟมันจะออกจากหม้อแปลงนะครับ ไฟมันออกจากหม้อแปลงนะ คือ AC นะครับที่ออกจากหม้อแปลงชาร์จนะครับ ตอนนี้เอาไปใส่ปากคีบนะฮะปากคีบมันวาดยังไง มันวาดยังไงวะ เอาละเว้ยวาดปากคีบไม่เป็นเอาปากคีบเด้อปากคีบปากคีบ <laughs> นะครับเนี่ยไฟจะไปผ่านสวิตช์เลือกนะครับแล้วก็เข้าไดโอดอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้ตรงนี้มาเป็นขั้วบวกนะครับเนี่ย ก็จะเอาไปใส่ปากคีบนะ อย่างนี้นะปากคีบแล้วนี่นะครับก็เป็นอย่างนี้นะอันนี้คือบวกนี้ลบนะครับ แล้วทีนี้ ไดโอดที่เอามาใส่ใหม่นะมันสลับกันมันเป็นตัวนี้ไงฮะ พอใส่เข้าไปปุ๊บพอคีบแบตปุ๊บนะฮะ มันก็ช็อตเลย นะครับ เพราะว่าทิศทางนะฮะทิศทางนะครับถ้าตัวนี้บวกนะครับไดโอดนี่มันจะยอมให้ไฟผ่านได้ทางเดียวนะฮะ นี่คือบวกนะครับ ปืดมันก็จะผ่านไดโอดมาไม่ได้ไงอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นไดโอดแบบนี้ไงฮะ ใส่เข้าไปตรงเดิมแล้วใส่ปุ๊บบวกมาแล้วครับปืดนะครับเห็นไหม ไฟมันจะวิ่งตามลูกศรนะครับมาบวกมันจะวิ่งตามลูกศรมานะครับปืดเข้ามาอย่างนี้ฮะแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ปึ๊บไปครบวงจรที่ขั้วลบไงแบตเตอรี่เกิดเป็นประกายไฟเกิดขึ้นถ้าคีบนานๆหน่อยสายนี่ละลายเลยไดโอดนี่ช็อตไหม้ไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลย สลับข้างไดโอดพอสลับข้างไดโอดมันสลับไม่ได้ มันจะไปใส่กลับคืนไม่ได้มันก็เลยจำเป็นต้องตัดสายตรงนี้ฮะ อย่างนี้นะฮะตัดสายตรงนี้แล้วเอามาลงนี่ ตามที่ภาพที่เพื่อนเห็นนะแล้วก็ตรงนี้ตัดสายก็เอามาลง จุดแท่นนี้แทน ก็สลับตรงเขียวตรงแดงนั่นแหละนะครับเพื่อนดูด้วยเวลาถอดไดโอดออกมาจากเครื่องชาร์จ ไดโอดแอมป์สูงๆเขาก็เขียนลูกศรไว้อยู่นะครับพิมพ์ลูกศรไว้อยู่ แต่ว่าตัวเดิมมันลบเลือนไปนะครับตรงใหม่มาก็เห็นรูปร่างรูปทรงเหมือนกันก็ใส่แทนเข้าไปบางครั้งบางทีมันก็ไม่ได้ก็แบบนั้นนะแต่ถ้ามันตรงกันมันได้นะเพื่อน แต่ในกรณีที่มันไม่ตรงกันในกรณีเครื่องชาร์จเครื่องนี้ นะครับก็จะทำให้ผู้ซ่อมหรือว่าผู้ที่สนใจใหม่ช่างมือใหม่อาจจะ สงสัยนะครับ เพื่อนครับไดโอดนี่มันก็มีหลายรูปทรงนะครับเพื่อนๆนี่สัญลักษณ์ของไดโอดนะครับ นี่ขยายใหญ่หน่อย นี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะไดโอดนะสัญลักษณ์ของไดโอดมันมีหลายรูปทรงนะครับ ก็นี่เลยพื้นฐานมันก็เป็นแบบนี้ นี่สัญลักษณ์เขา นะครับตอนนี้ ชื่อขาเขาก็ว่าแอนโนด แคโทด นี่ก็คือ สัญลักษณ์ของไดโอดนะครับ ก็ใส่ไดโอดตัวเดียวนะครับในเครื่องชาร์จเครื่องนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าเขาไดโอดเขาตัวใหญ่นะตัว ท่านเพื่อนดูนะเห็นในคลิปวิดีโอนะเพื่อนเขาจะเห็นเนี่ย เขาจะมีตัวน็อตขันเลยระบายความร้อนซิงค์ระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับ ก็จะประมาณนี้เพื่อนนะ ช่างวิทย์เลิงนกทาก็คงจะต้องจบคลิปวิดีโอไว้ เพียงเท่านี้ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ความผิดพลาดเกิดจากไดโอดมันคนละ ไอ้นี่กันเนี่ยแอโนดแคโทดมันสลับกันเพียงเท่านั้น แล้วก็กรณีที่ว่าซ่อมไปซ่อมมาแล้วงงแล้วไฟไม่เข้าเนี่ยปลั๊กขาด ปลั๊กไฟฟ้าเนี่ย รู้สึกว่าสายตรงหัวปลั๊กคอปลั๊กมันขาดนะ ก็เลยงงไปใหญ่เลยอ่ะนะครับช่างวิทย์เลิงนกทาก็จบคลิปวิดีโอไว้ เพื่อนๆก็เสริมเติมเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับเพื่อนครับ คิดเห็นประการใดก็ คอมเมนต์ได้คอมเมนต์ทักทายนะครับเพื่อนๆครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาก็คงต้องจบคลิปวิดีโอไว้ วันอาทิตย์ที่ 24 นะครับ กันยายน 2566 วันนี้ ต้องจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ